สวัสดีค่ะ พบกับ Bee Easy อีกเช่นเคยนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ เราจะมาชวนเพื่อนๆทำดอกไม้ผ้าประดิษฐ์กันค่ะ อันนี้ก็จะเป็นดอกไม้ที่เราทำเสร็จแล้วนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ เราจะทำดอกไม้ผ้า 4 สี 4 แบบด้วยกันนะคะ จะสังเกตว่าแต่ละดอกจะมีกลีบที่แตกต่างกันนะคะ ก็จะมีวิธีพับผ้าที่แตกต่างกันไปนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าวิธีพับผ้าแต่ละกลีบเนี่ยเราจะพับกันได้ยังไงนะคะ และมีวิธีการที่เราจะทำให้เย็บออกมาให้มันต่อเป็นรูปแบบดอกไม้นี่นะคะ เราจะทำได้แบบไหนบ้างนะคะ ก่อนอื่นเราก็จะต้องมาตัดผ้าให้เป็นชิ้นวงกลมแบบนี้ก่อนนะคะ ซึ่งเราจะทำด้วยกันทั้งหมด 3 ขนาดด้วยกันนะคะ ก็คือชิ้นที่ 1 ขนาดใหญ่สุดเนี่ยก็คือจะเป็นส่วนของกลีบดอกไม้ตัวนี้นะคะ ตรงนี้เราจะใช้ชิ้นใหญ่สุดนะคะ เป็นวงกลมแบบนี้นะคะ เส้นผ่าศูนย์กลางอยู่ที่ 9.5 นะคะ เราจะตัดทั้งหมด 5 ชิ้นด้วยกัน ซึ่งเมื่อเราทำเสร็จแล้วนะคะ เราจะได้ดอกไม้ออกมา ขนาดประมาณนี้นะคะ ถ้าเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ 9.5 ก็คือดูนี่นะคะ ประมาณนี้ดอกไม้นะคะ อีกชิ้นที่2นะคะ เราก็จะตัดขนาดเล็กลงมานิดนึง ก็คือชิ้นนี้นะคะ ที่เราจะมาทำตรงกลางตรงนี้ นะคะ เราก็ตัดลดหลั่นลงมาก็อยู่ที่ 6 เซนนะคะ เส้นผ่าศูนย์กลาง อันนี้เราจะตัดชิ้นเดียวนะคะ ส่วนอีกชิ้นหนึ่งนะคะ เราจะตัดชิ้นเล็กแบบนี้นะคะ เราจะตัด 2 ชิ้นด้วยกันนะคะ เผื่อในกรณีที่ใครอยากจะนำมาทำเข็มกลัดนะคะ ซึ่งจะติดเข็มกลัดได้แบบนี้ เราจะตัด 2 ชิ้น เสร็จแล้วเราจะนำ2ชิ้นนี้นะคะ ที่เราตัด นะคะ มาเย็บตรงริมตรงนี้ก่อน นะคะ ก่อนที่เราจะนำเข็มกลัดตัวนี้มาเย็บติด แล้วก็ นำไปเย็บติดกับ ตัวดอกไม้นี่อีกทีหนึ่ง ด้านหลังแบบนี้นะคะ อันนี้เป็นความตั้งใจนะคะ ที่เราจะทำให้มันเป็นรอยขรุขระแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการ พับกลีบดอกไม้แต่ละกลีบกันนะคะ เดี๋ยวเราเริ่มจากสีม่วงเข้มดอกนี้นะคะ เดี๋ยวเราพับออกมาเสร็จเราจะได้กลีบแบบนี้นะคะ เราจะพับทั้งหมด ทำทั้งหมด 5 กลีบด้วยกันนะคะ วิธีการพับก็คือพับครึ่ง วงกลมนะคะ แล้วก็พับ อีกครึ่งหนึ่งนะคะ เราก็จะได้ในรูปแบบออกมาแบบนี้ เสร็จ นะคะ เมื่อเราได้แบบนี้เราก็จีบ เข้ามาแบบนี้นะคะ เราก็จะได้กลีบดอกไม้แบบนี้ อันนี้คือกลีบดอกไม้ กลีบที่1นะคะ แล้วเราก็นำเข็มนะคะ มาร้อย เย็บ ให้มันติดกัน เมื่อเราเย็บเสร็จนะคะ เราก็จะได้กลีบดอกไม้ออกมาแบบนี้ เราก็ตัดค่ะ นี้เราทำหมด5กลีบด้วยกันนะคะ ต่อไป ดอกที่2 ดอกสีม่วงดอกนี้นะคะ ด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้นะคะ จะใกล้เคียงกับดอกนี้คล้ายๆนะคะ แต่ว่า วิธีการพับของมันก็จะเป็นแบบนี้นะคะ พับครึ่ง เสร็จแล้วเราก็จะพับ ครึ่งลงมาตรงนี้นะคะ เราก็จะพับครึ่งลงมา ครึ่งหนึ่งตรงนี้ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ เราก็พับด้านข้างจีบเข้ามาแบบนี้นะคะ ก็จะได้กลีบแบบนี้ นี่นะคะ เมื่อเราเย็บ เสร็จแล้วเราจะได้แบบนี้ เราสามารถใช้กลีบด้านนี้ก็ได้ หรือว่าด้านหลังนี้ก็ได้นะคะ สำหรับดอกนี้เราใช้ด้านหลังตรงนี้นะคะ ใช้ด้านหลังตรงนี้ทำเป็น เย็บเป็นกลีบดอกไม้ หรือใครจะใช้ด้านหน้า เย็บเป็นกลีบดอกไม้แบบนี้ก็ได้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งแบบ ต่อไปเดี๋ยวเรามาดู สีเทาตรงนี้กันนะคะ วิธีการพับก็ เย็บพับตรงกลาง พับครึ่งเหมือนเดิมค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะพับมา ประมาณนี้นะคะ เข้ามาประมาณนี้หน่อยหนึ่ง แล้วเราก็ จะพับ เข้ามาหากันแบบนี้ เราก็จะได้กลีบดอกไม้แบบนี้นะคะ เราก็เย็บ นี่นะคะ เราก็จะได้กลีบแบบนี้ <coughs> ออกมานะคะ ต่อไปสี นี้นะคะ วิธีการพับก็คือเราก็พับครึ่งเหมือนเดิมนะคะ เสร็จแล้วก็พับลงมา ด้านนี้ พับอีกด้านหนึ่ง แบบนี้นะคะ ให้มีช่องว่างตรงกลาง ตรงนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็พับ อันนี้จะเย็บยากนิดนึงนะคะ เพราะบางทีตรงกลางตรงนี้มันอาจจะหลุดออกมาได้นะคะ ก็ไม่ต้องไปซีเรียสนะคะ เนี่ยนะคะ แล้วก็ค่อยๆเย็บ เราก็จะได้กลีบดอกไม้ออกมาแบบนี้นะคะ ประมาณนี้ เมื่อเราเย็บเสร็จนะคะ เราก็จะเย็บไว้เตรียมไว้ทั้งหมดดอกละ5กลีบด้วยกันนะคะ แต่เดี๋ยวเราจะ เย็บ ดอกเดียวนะคะ นี่นะคะ อันนี้ก็จะได้แบบนี้ เดี๋ยวพอนำมาเย็บติดกันนะคะ แล้วเราค่อยจัดตัวดอกอีกทีหนึ่งนะคะ ก็จะสวยขึ้นมาเองนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาเย็บติดนะคะ เดี๋ยวเราจะใช้สีม่วงนี้แล้วกันนะคะ เราสามารถ นำมาเย็บติดกันแบบนี้ก็ได้นะคะ หรือว่าเราจะใช้ กาวร้อนนะคะ กาว ติดเลยก็ได้นะคะ แต่ถ้าสมมุติว่าเราใช้กาวติดเนี่ย มันจะเวลาเราจะแก้ไขหรือเราจะแกะออกมาหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันจะเสียไปเลย แต่ถ้าเราใช้ด้ายเย็บเนี่ย เรายังสามารถตัดหรือว่าอะไรมาแก้ไขได้นะคะ วิธีการเย็บของเรานะคะ เราก็ จะแทงมาตรงนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็ จะเย็บในส่วนใกล้ๆกันก่อนแบบนี้นะคะ นะคะ เราก็จะเย็บแบบนี้ เราก็ค่อยๆเย็บไปนะคะ แล้วก็ค่อยๆจัดนะคะ ก็จะได้ออกมาประมาณนี้ หลังจากนั้นเดี๋ยวเราจะเย็บตรงกลางนะคะ เย็บปุ่มนี้ตรงกลางนะคะ แล้วก็นำผ้า ขนาด เล็กลงมานะคะ ด้านในนี้เราจะใช้เศษผ้านะคะ เศษผ้า เราใช้เศษผ้าของมันเลยนะคะ หรือเราจะใช้ใยโพลีเอสเตอร์นะคะ ก็ได้นะคะ ใส่ลงไป นี่นะคะ เราก็ ดึงให้มัน ติดชิดกันขึ้นมาเข้ามาแบบนี้นะคะ ให้มันเป็นปุ่มกลมๆแบบนี้นะคะ ก็จะได้ออกมาประมาณนี้นะคะ เราก็จะนำมาวางตรงกลางตรงนี้นะคะ เราก็จะเย็บ เนี่ยนะคะ เราก็ค่อยๆเย็บไปนะคะ จนมันแน่นนะคะ จนแน่นก็จะออกมาในรูปแบบลักษณะแบบนี้นะคะ ค่อยๆเย็บเข้าไป เดี๋ยวเรามาดูอีกชิ้นหนึ่งนะคะ ที่เราจะเย็บกันก็คือส่วนของ ตัว เข็มกลัดนะคะ เผื่อว่าใครที่อยากจะทำเข็มกลัดตัวนี้ ติดแบบนี้นะคะ อันนี้ก็จะได้แบบนี้นะคะ วิธีการเย็บนะคะ เราจะนำผ้า2ชิ้นนี้นะคะ เราจะเย็บตรงนี้นะคะ มา ติดกันก่อนแบบนี้นะคะ เพราะว่าถ้าชิ้นเดียวมันบางไปนะคะ เราก็นำด้าย สอยขึ้นมาแบบนี้ เสร็จแล้วเราก็ แทงไปข้างหลัง แล้วก็เอาไหมคล้องเข็ม แบบนี้นะคะ ทำแบบเดียวกันนะคะ แทงไปด้านหลังค่อยๆแทงนะคะ แล้วก็คล้องเข็ม แล้วก็ดึงขึ้นมาแบบนี้ แบบนี้นะคะ นี่นะคะ แบบนี้นะคะ เราก็ทำไปจนรอบเลยนะคะ เราก็จะได้ออกมาแบบชิ้นนี้นะคะ เราอาจจะเล็มตรงที่มันโผล่ขึ้นมานิดๆแบบนี้นะคะได้ หลังจากนั้นเดี๋ยวเราจะเย็บชิ้นนี้แทนนะคะ เราก็จะนำเข็มกลัดนะคะ ตัวนี้นะคะ มาเย็บติดกับผ้าก่อนที่เราจะนำไปเย็บติดกับตัวดอกไม้นะคะ นี่นะคะ เมื่อเราเย็บติดอย่างนี้แล้วนะคะ เราก็นำมาเย็บติดกับดอกไม้ ติดด้านหลังอย่างนี้นะคะ วิธีการเย็บก็คือเราจะเย็บเหมือนตรงนี้นะคะ โดยการที่เราใช้วิธีการเหมือนเรียกว่าสะกิด ตรงกลีบดอกอย่างนี้ขึ้นมาก่อน อย่างนี้ก่อนนะคะ เสร็จแล้วเราก็แทงเข็มลงไปนะคะ แล้วก็สะกิดตรงด้านหลังของกลีบดอกตรงนี้นะคะ เราก็ใช้เข็มใช้ไหมนะคะ คล้องเข็มแล้วก็ดึง แบบนี้นะคะ อย่างนี้นะคะ เราก็ค่อยๆเย็บนะคะ ไปทีละนิดทีละนิดทีละนิดนะคะ จนรอบ นะคะ เพื่อให้มันแน่นเนาะ จะได้ไม่หลุดง่ายนะคะ